สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านวังเย็นหมู่1นะครับตำบลห้วยม้า อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับนี่มาเจอฝูงวัว บามั่นนะครับสูงใหญ่ ทีเดียวเลยครับนี่ อยู่นี่ประมาณสัก10 กว่าตัวครับมี2เจ้าครับอีกเจ้าหนึ่งอยู่ด้านนี้ครับและอีกเจ้าหนึ่งก็อยู่ด้านนี้นี่เขามีลวดไฟฟ้า ใช้เครื่องควบคุมไฟฟ้าแบ่งเขตกันอยู่ครับ เป็นทุ่งนาเขตบ้านวังเย็นบ้านทุ่งล้อมนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ เช้าสายๆแล้วนะครับ นี่แต่อากาศวันนี้อากาศปิดนะครับ วันนี้อากาศปิด หมอกลงจัดมากท่านผู้ชมนี่ ครับนี่พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ข้างบนแล้วนะครับนี่แต่อากาศปิดนะครับ วันนี้ก็โชคดีนะครับมาเจอฝูงวัว ท่านเลี้ยง อยู่ในรั้วรอบขอบชิดนะครับใช้เครื่องควบคุมไฟฟ้า ล้อมอยู่ในทุ่งนาในเนื้อที่นี่ก็ เกือบ10 กว่าไร่อะ เห็นวัวสวยครับแล้วก็มีตัวผู้คุมฝูงเป็น ลูกผสมบามันแดง ตัวใหญ่ๆเลยครับ ก็เลยขออนุญาตเจ้าของวัวฝูงนี้ครับได้มา ถ่ายทำแล้วก็พูดคุยพบปะกับท่านนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของวัวฝูงนี้กันเลยนะครับ ป้อสวัสดีครับ
ครับผม
ป้อผมขออนุญาตป้อแนะนำตัวป้อชื่อไงครับ
อยู่นายสิทธิพงษ์อินยาครับบ้านวังเย็นหมู่หนึ่งตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ
ป้อเนี่ยก็ครับ
พ่อสิทธิพงษ์อินยะ
ป้อสิทธิพงษ์อินยะนะครับเนาะป้อมีชื่อเล่นก็ครับ
ชื่อเล่นชื่อวานครับ
ป้อวาน
วานนานวาน
อ๋อป้อนั้นวานเนาะ
ครับ
โอ้ป้อนั้นวานนี่ตอนนี้ป้อมีงัวอยู่กี่ตัวครับนี่
อยู่13 ตัวครับ
โอ้ งัวของป้อนี่คือแต่ละตัวนี่เป็นลูกผสมมามันเลือดสูงนั่นเลยเนาะ
ครับผมใจ คัดซอสไอ หมอมาผสมให้ครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นนั่นลูกผสมเทียมนั่นแหละครับ
ครับผม
แต่ผมหันมีป้อคุ้มฝูงอยู่อันนั้นก็คือเอามาคุ้มหมดได้
นั่น เป็นงัวครับซื้อจากหัวก้ามากัน
อ๋อป้อก้าว่าต่อไปก็จะใจป้อทับอ้อยนะครับ
ครับผม
ตัวนี้นี่เขาตอนป้อซื้อมานี่ตัวใดครับนี่
อันนี้มันเกิดจากนี่ครับ
อ๋อตัวแดงนี่นะครับ
ตัวป้อนะครับตัวป้อซื้อมา
อ๋อ
38,000ครับ
ตัวป้อนี่ซื้อมา38
ตั้งแต่ อายุขวบกว่า
เอามาฝึกแต่น้อยเลยเนาะ
ครับผม
พองัวคุ้มฝูงนี่มันต้องฝึกเป็นเนาะ
ครับ
คือมันหัดขึ้นหัดอย่างหัดโกมอยู่เนาะ สุดยอดเลยครับ38,000ซื้อมาเมื่อไหร่ยังครับนี่
ได้2 ปี
2 ปีโอ้อันก็เริ่มผสมแล้วกันนี่
ครับผสมได้ลูกตัวนั้นตัวนะ
ตัว อ๋อนี่อยู่ในต้องนี่
ตัวแดงตัวแดงครับ
โอ้มีลูกอะไรครับ
ได้ลูกหนึ่งตัวละ
อ๋อตัวแดงตัวนั้นโอ้ลูกจัดท่านผู้ชมนี่
ครับ
ลูกของเขา
ตัวแดงน้อยนะ
นี่อยู่ถัดจากตัวเหลืองนี่นะครับ โอ้เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับ ให้ลูกแดงนะแม่เขาเป็นสีขาวนะแต่ให้ลูกแดงแต่แม่ของเขาแต่ละตัวเป็นโบ๊ทนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ปากดำ เครื่องน่าจะดำด้วยครับถึงให้ลูกแดงออกมาหมดเลยครับ บอกกับพัฒนางัวขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ
ครับ
หันมีลูก กัน ลูกเล่หรือลูกอย่างนะครับผสมอยู่หันตัวนะ
ลูกเล่
อ๋อเป็นมั่นเล่เนาะเล่มั่น โอ้ ก็จะเลี้ยงงัวมานี่กี่ปีแล้วครับนี่
ก็ประมาณที่ หิม3 ปีแล้วครับ
อ๋อแต่ก่อนพ่อก็เลี้ยงงัวน้อยงัวเมืองนี่แหละ
ครับที่แรกแต่กล้าขายก่อน
อ๋อ
สุดท้ายมันก็ที่ข้านไปสอดก็ เลยหยุด
อ๋อพ่อก็ขายยังครับ
ก็ขายง้อเนี่ยซื้อขายซื้อขาย
อ๋อพ่อเป็นพ่อก้ามาเกา
ครับซื้อขายซื้อขายเนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมนี่เจอนายฮ้อยแล้วนี่ <laughs> โอ้ท่านเคยเป็นพ่อค้านายฮ้อยมานะครับจากนั้นท่านก็มาตั้งหลักเลี้ยงเองเลยนะครับ
ครับผม
คือก็หาที่อื่นมาก็มาขายให้คนตำบ้านเฮานี่แต่นะ
ที่ขาดไปตอนหลังที่ขาดไปซอไปสอดนะก็ไป
กล้าขายในเมืองแพร่นี่แหละครับ
ครับ
บ่ได้ออกต่างจังหวัด
มาออกบ้านออก ซื้อขายตามบ้านเนี่ย
ท่านก็หาจากคือไปหาซื้อจากเจ้าคนเลี้ยงอ่ะเนาะ
ครับคนเนี้ย
แล้วก็ตั้งถ้าคนตั้งนอกใครได้ก็ติดต่อตั้งป่ออย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ท่านเป็นนายฮ้อยท่านก็เลยมีโอกาสได้ ผ่านประสบการณ์ครับท่านผู้ชม ประสบการณ์เลือกวัวดูวัวครับวัวตัวเมียของ แต่ละตัวของท่านครับท่านผู้ชมอย่างสูงครับ140มีแน่นอนท่านผู้ชมแต่ละตัวนะครับสวยๆนั่นเลยครับ โอ้ แล้วท่านก็ใช้น้ำเชื้อเลือดร้อยผสมอีกนะครับทำให้ลูกของเขารุ่น2รุ่น3เนี่ยครับโครงสร้างสูงใหญ่ครับนี่ตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กเนี่ยเป็นลูกของพ่อตัวนี้ท่านผู้ชมนี่ ตัวแดงตัวนี้นะครับ แดงจัดเหมือนพ่อเลยครับ ได้ตัวเมียพ่อม
เมียผม
ได้ตัวเมียด้วยครับ อ๋อเป็นลูกเล่มั่นนั่นแหละครับ
ครับ
อ๋อเขาติดนี่ครับท่านผู้ชมเขาติดเล่มาด้วยครับนี่ แม่เขาก็อยู่ข้างตัวผู้ตัวนี้ครับนี่เป็นเล่มั่นนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวพูดคุยกับพ่อเขาก่อนนะครับ ก็มาเริ่มเลี้ยงงัวที่ว่าอันเป็นไอ้ต้นน้ำเอาลูกเอาหลานนี่ก็คือกำลังจะ20 ปีมานี่
ครับ
ก็คืออันเลี้ยงขายเนาะ20 ปีมานี่นะ
ยังขาย ครับ
ก็บ่ได้เก็บไว้สะสม
มันได้เก็บแต่ เดี๋ยวโอ้บ่อวดเนาะ อยู่มีมันก็เพราะ จะได้อย่างว่าก็ เพราะมันเนี่ย
อ๋อที่มีอยู่วันนี้ก็เพราะงัวไอ้ตัวนะ
ครับทำการเกษตรเนี่ยเหมือนปี2 ปีเขาวันนี้เนี่ยบ่ได้เรื่องแล้ว
อ๋อ คือ พูดง่ายๆก็คือตั้งแต่ ตั้งหลักปักฐานมานี่ก็คือเพาะงัว
ครับ
<laughs> ก็ผมก็ไปเจอหลายคนครับส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงงัว อาชีพ หลักแต่บางครั้งก็บ่ได้มีรายได้ต่อกับอาชีพเลี้ยงงัวเลย
ไม่ได้ครับ
เลี้ยงงัวเนี่ยบางครั้งเป็นอาชีพเสริม
มันจะว่าโอ้วัดโอ้คุยเนาะ
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยผมเนี่ยนะที่ว่าเข้าที่ศูนย์เนี่ยกันปีได้200,000 300,000ตอนหลังๆมานี่เขาก็ลด
ครับ
ไหลลงลดไอ้น้ำหนักลงต่อไหลอย่างเงี้ย
ครับ
เงินส่งก็บอกให้ตัดเงินขายงัว ส่งแค่5 ปีนะผมส่งรถนะ
ส่งรถยนต์เนี่ยนะครับ
ครับปิกอัพวีโก้
5 ปีนี่ก็คือเลี้ยงงัว5 ปีได้รถกันอย่างนี้แต่นะ
ว่าที่ว่ากาเลี้ยงงัวมันที่ว่าก่อนๆมันขายเข้าส่ง
อ๋อ
ขายเป็นครับเป็นปีนะ
อืมอืม
ส่งเป็นปี ปี 80,000
ครับ
ตอนหลังนี่ ไอ้ราคาเข้ามันก็ได้บ่ต่อได้นะ
ครับ
ก็ไล่ลดลงผม น้ำหนักเข้าต่อไล่ก็ลดลงผมนะ
ครับ
ก็เลย บ่ใครได้เงินต่อได้ก็เลยขายงัว
ไป
ก็
เพราะซื้อ
ส่งไปครับ
มันจบไปเหรอ
มันจบ
อืมนี่
2-3 ปีนะขายงัวส่งนะ
ครับ ปีหนึ่งในแต่ละปีนี่ปอขายประมาณกี่ตัวครับ
สี่ตัวสามตัว มา ทำนี่กับผู้ขายไปกู้นยุทธกับแม่ไว้
อืมส่วนใหญ่นี่ ตกอยู่ตัวประมาณเท่าไหรครับปอ
มันบ่ต่ำกว่าตัว25,000 30,000
ก็ตกอยู่ปีละแสนเนี่ยเนาะประมาณเนาะ
ครับปีนี้แสนได้
อ๋อปีนี้ขายไปละ
ปีนี้ขายไปสามตัวก็ได้ พอถึงแสนนี้
อืมอืม อืม
ราคามันบ่ใครนี่ปีนี้
ครับปีนี้คือ งัวมันราคามันตึงๆครับปอ
ครับ
ครับมันเนื่องจากหลายอย่างเนาะครับเนาะเศรษฐกิจด้วยแล้วก็เรื่องไอ้ โรคคนด้วย
เนาะ
ครับเนี่ยการค้าการขายการเดินทางอย่างมันบ่ค่อยสะดวกครับ
มันระงับตอนนี้โรคสกินปีผมเนาะ
ครับ
ลำปีสกิน
ลัมปีสกิน ของป่อนี่ตอนที่เขามีโรคระบาดลัมปีนี่มีของป่อได้เป็นก็ครับ
บ่เป็นครับเพราะว่าหมอมาติดต่อ
มาติดต่อฉีดให้ก่อน
ฉีด เพราะว่าเอาราคาที่ว่าเอากันเองนะ
อืม ครับเปิ้นคิดตัวประมาณเท่าไหร่ครับ
เลยวันนี้ เอาตัว50 บาทนะ
โอ้ถูก
ถูกไงคนได้ว่ามันมาถูกใจ
ครับ
เพราะว่าผมเคยบริการแกที่ว่ามา
อันนี้หมอยังครับนี่
ผสมหมอวิรุธครับ
อ๋อหมอรุดครับ
ครับ
อืมดีครับหมอรุดก็คือเปิ้น นี่เนาะหมอรุดนี่คือเปิ้นจะเข้าหาเกษตรกรที่เปิ้นเลี้ยงงัวอย่างนี้นะ
ครับ
ก็หลายๆคนครับในเมืองแปร่นี่ก็มีหลายหมอครับที่
ถ้าติดต่อแกถ้าเขาหาแกมาอย่างกระทันหันกันนะ
ครับครับ ดีแล้วครับ เพราะว่าผมไปพบปะกับเกษตรกรท่านอื่นนะครับไปส่วนใหญ่จะ ช่วงแรกๆก็จะตกอยู่เข็มหนึ่งเอ้ยต่อตัวนะประมาณ200 250ถึง300ประมาณนี้แหละครับ
อืม อืมอืม
เพราะว่า อันตอนใหม่ๆเนี่ยโดสหนึ่งอ่ะมันขวดหนึ่งมันได้25ตัวนะครับเนาะ
อืมอืม
แล้วก็ราคาตอนยุคที่มันมีการแพร่ระบาดอ่ะมันตกอยู่ เริ่มแรกมันตกอยู่5-6 พันนะครับตอนหลังมามันลดเหลือ4,000กว่า แต่ของปอเนี่ยโชคดีเนาะ
ดีครับแต่เคยมาเนี่ยของผมตลอดนะเนี่ยอย่างนี้
ครับ ครับ มาผสมเทียมผสมอย่างก็คือใช้บริการหมอรุดทั้งนั้นนะครับ
ครับในหมู่บ้านนี่ใจทั้งนั้นอ่ะ
แถวเขตพื้นที่อำเภอเมืองอย่างนี้ก็จะเป็นหมอรุดเนาะ
ครับ
อำเภอเมืองกับอำเภอสูงเม่นอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็มีหลายหมออยู่ครับแล้วก็แล้วแต่แต่ละคนจะใจนะทางหลองกว้างเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหมอเอหมอเอเนี่ยครับ
หมอเอ๋
ครับครับ แล้วก็มีหมอ ทหารอีกนะครับเขาห้องทหารอันพัฒนา เนี่ยครับ เป็นคนผสมเทียมอยู่บ้านอยู่แถวแถวเมืองหม้ออย่างนั้นนะครับ ก็ของปอนี่ก็คือฉีดยาฉีดอย่างนี้ใจบริการหมอรุดหมดเลย
หยุด
ยาปากเปื่อยเท้าเปื่อยอย่างนี้นะครับเนาะ ปากเปื่อยเท้าเปื่อยนี่ก็ถึงเวลาก็ห้องเปิดมาฉีดนี่นะครับ
ครับ
ก็ฉีดปีละกี่ครั้งนี่ปากเปื่อยเท้าเปื่อย
บางปีก็ข้างเดียว เพราะมันบ่ใครมีติดโรคติดอย่างเพราะมันบ่มีหมู่มีฝูงนักเนาะ
คือมันบอกเคยเกิดเลย
ครับ
ตั้งแต่ป้อเลี้ยงมานี่ก็บอกเคยติดเชื้อเลย
บ่เคย
เลี้ยงวัวมานี่10 ปี20 ปีนี่มีล้มมีตายของก็ปอ
ล้มตายนี่มีข้างหนึ่งตัวหัวใหญ่อยู่ในมันจะ กัดกันอย่างผมบ่ฮู้ห้องหมอมาบ่ตัน
บวมเลยครับ
ต้องมันขึ้นนะ
มันเป็นแก๊สเนาะ
ครับ
ตัวอื่นก็บ่เป็นนี่นะเป็นตัวเดียว
ก็เป็น ตัวเดียวเนาะ
เป็นช่วงหน้าฝนแหละครับปอตอนที่มันเป็นนั่น
ตอนเป็นตอนนั้นบ่ใจหน้าฝนครับ เอ๊ะ
ปกติ
จะเป็นฝนแล้วเพราะ มันฝนตกแล้วแต่มันหญ้ามันโป่งใหม่ไปเรียกกระโปงนะ
อ๋อ
เพราะ ไอ้ ห้องน้ำนะเขาว่ามันกินหญ้าอย่างมั่ว
ครับ มีส่วนครับหญ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะมีน้ำเยอะครับ
อืม
พอน้ำเยอะปุ๊บนี่มันจะไปอยู่ในกระเพาะหลาย ดังนั้นเวลาเลี้ยงวัวหน้าฝนเขาถึงบอกว่าให้เอาเฟืองผสมด้วยให้มันกินตอนกลางคืนอย่างนี้นะครับ
อืม
เพราะว่า หญ้าในที่ในน้ำครับเอ้ยในหญ้าน่ะมีน้ำหลาย
อืม
เนาะ เหมือนหน้านี่มันได้กิน
ตอนที่ไล่เข้าคอกตรงนี้ว่าจะมีอาการสักอย่างนะท่านนั่งกินข้าวสักทุ่มไป
ครับ
แต่วันก็ถ้าอยากกัดแต่นอนอย่างนี้
นอนเลยครับท่าทางครับ
ผมว่าพ่อหัวเป็นอย่างนะ นี่เป็นอย่างไรนะแต่ออกมาเข้าพลอยนอน
ครับ
ที่กลุ่ม ขึ้นละ
อืมขาจี้เลยจ้ะก็
ลงเนี่ย อึกคืออึก
อืม ตัว
ห้องหมอโก้หมอที่มันทำงานบนนั้นนี่มันจะว่าหมอคนงานที่บอกปศุสัตว์นี่มันเคยไปอบรมไป
ครับ
ใหญ่มาหมดอ่ะ มาบ่ตันครับ
อืม
อันนี้ว่าไอ้มาห้องแก้มเกี่ยวมันได้ยินเสียงในโทรศัพท์นะเลี้ยวเลยมาตึกเขาถูกว่ามีละ
อืม ถ้ามาตันเนี่ยเขาก็จะเจาะกระเพาะครับ
ครับ
เจาะอารมณ์ออก มันกิน หญ้าแหละครับ กินหญ้ากิน
แก่เนี่ย
หยังแหละครับข้างๆหญ้าตัวนั้นมันมีแก๊สมีอย่างหลาย
หัวก็จะนี่
ก็เลี้ยงงัวมานี่10 กว่าปีกับถึงวันนี้ก็คือกลายเป็นอาชีพหลักไปเลยเลี้ยงงัว นาก็ยังแย่อยู่
น้าละเนี่ยกะน้ากะหิมเศร้าไหลกันนะเนี่ยนะ
อ๋อ แต่ปีนี้ก็ได้ขายผมก็ครับ
ก็ขายเนี่ยเข้าศูนย์ครับได้ก็สอง ประมาณ200,000ก็มาถึงนี้
อืม ก็ของ
เขาบอกคนเขาบอกเนี่ยขายห้องตลาดก็แค่กิโลตอนแรกก็กิโล6 บาทปลาย5 บาทปลาย
อืม ของปอนี่คือเป็นข้าวของห้องว่าพันธุ์ข้าวเนาะ
พันเข้าพันนี่ศูนย์เป็นยางนี่
อืมอืมอืมคือที่จังหวัดแพร่ท่านผู้ชมมันจะมีศูนย์พัฒนาพันธุ์ข้าวอยู่ครับ ของคุณพ่อเนี่ยเป็นเกษตรกรที่รับพันธุ์ข้าวมาปลูกแล้วก็จะเก็บเกี่ยวเพื่อ เป็นข้าวเป็นพันธุ์ข้าวอีกนะครับ ไม่ได้เก็บไป ลงสีไปขายเป็นข้าวบริโภคนะครับ เป็นท่านปลูกเป็นข้าวที่เป็นพันธุ์ข้าวนะครับ เลยได้ราคา จะดีกว่าไอ้ข้าวที่เขาปลูกตามท้องนาทั่วไปนะ ก็ได้สอง ก็สรุปแล้วก็คือ10 ไร่ก็100,000เนาะ
ครับ
ไร่ละแสน
แสนปลายนะ
ไร่ละหมื่น
อะไรละหมื่นหมื่นปลายน้อย
อื ม ก็เมาไร่ ไอ้เมาสักกิโลบาทไอ้10 บาทนะเนาะประมาณน่ะเนาะ
กิโล 15มันเกรดเอ
อืม
มันได้16 บาทพอดีครับ
อื
เกรดเอ
มโอ้ได้กิโล16 บาท
เกรดถ้าเกรดบีนี่15 บาท 80
อืมข้าวติเปิ่นนั้นฮือมาปลูกมาอย่างเนี่ยส่วนใหญ่เป็นข้าวพันธุ์อย่างปอ
ไอ้สันปะตองหนึ่ง
สันปะตองหนึ่งอืม แล้วเปิ้นกับไอ้นี่ก็ครับปอเวลาเฮามาปลูกเนี่ยเปิ้นจะบอกเลยว่าเฮาจะต้องปลูกแบบใดแบบใดนี่เปิ้นนี่ก็เปิ้นจำกัดการปลูกไว้ก่อน
จำกัดจะได้
หมายถึงจะต้องใส่ปุ๋ยหรือบ่ใส่ปุ๋ยจะต้องอะไรอย่างนี้
บ่จำกัดแล้วแต่
พ่นยุบพ่นยาอย่างก็แล้วแต่เกษตรกร
ครับ
ขอให้ได้เม็ดเข้าไหมแต่น่ะ
แต่มันได้เข้างามเขาเม็ดบ่มีฟันผสมอะไรอย่างบ่มีฟันผลนี่อย่างนั้นนะ
อืม อืมอืมบ่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นปลูกแบบอินทรีย์
บ่มีครับ
อืมก็คือแล้วแต่เกษตรกรเลย
แต่ก่อนมีปัญอันนี้ว่า
อืมอืม
บ่ขอว่าบ่เฮือมีพันธุ์ผสมมันนะ
อ๋อก็คือ บ่ฮือมีลูกผสมติดอยู่ในหั้น ถ้ามีข้าวพันธุ์อื่นงอกในแปลงนาก็ต้องตัดอย่างนั้นเนาะ
ตัดตลอดอะ จน
ต้องมาดูแลตลอดเนาะ เพราะมันเป็นพันธุ์ข้าวเนาะครับเนาะ
ถ้าบ่นั้นก็บ่ผ่านเนาะ ถ้าว่ามันดูแลบ่มันใส่มัน
เปิ้นมีเจ้าหน้าที่ลงมาดูตวยก่อครับ
มีครับ
อ๋อ
ถึงเวลาเขาเจ้าหน้าที่เขาก็มา
มาดูก่อนเก็บเกี่ยวอย่างนี้นะครับ ก่อนเก็บเกี่ยว ระหว่างปลูกหยังก็มาดูตลอดอยู่เนาะ อ๋อ สุดยอด สุดยอด ท่านปลูกข้าวอีกรูปแบบหนึ่งท่านผู้ชม <laughs> เป็นสายพันธุ์ข้าวนะครับ เอาไปให้เกษตรกรปลูกอีกรอบหนึ่ง สุดยอด สุดยอด ก็ถือว่าทำนานี่ก็เป็นอาชีพหลักเนาะ
อาชีพหลัก
เลี้ยงงัวก็เป็นอาชีพเสริม แต่ก็รายได้ก็เกือบๆ พอๆ กันเนาะ <laughs> ถ้าเทียบกันระหว่างเลี้ยงงัวกับทำนา ได้ลำบากกว่ากันนี่ปอ
เลี้ยงงัวนี่ก็มันก็ว่าคนละอย่าง งัวนี่มันบ่ได้ลงทุนเนาะ
ครับ
อ๋อ หญ้าข้าวนี่ทุนนัก แก่ปุ๋ยหยังแก่แป้ง
ก็คือไร่ละหมื่นปลายนี่ก็ยังมีทุนอยู่ในหั้นอยู่
ครับ
ถ้าหักแล้วของเหลือนี่สรุปไร่หนึ่งจะได้ประมาณเท่าใดนี่
มันก็ได้ ใครได้เกิ่งต่อเกิ่งเหมือนเนาะ
ได้เกิ่งต่อเกิ่ง
ไร่นี่ มันก็เสียไปเป็น 5,000 ก็น่าทุนนะ ครับ ต่อไร่นะ
20 ไร่ตี้ปอเนี่ย ลงทุนไปเต้าใด
มันก็เป็น 2-3 หมื่นเงินน่ะ
2-3 หมื่น ก็ยังได้อยู่แสนปลายเนาะ
ยังได้อยู่
เหมือนของปอเนี่ยคือข้าวมันราคาดีเนาะ มันก็เลยว่าได้ดีกว่างัว
ครับ
หน้อยหนึ่ง
ถ้าขายแบบท้องตลาดแต่บ่ได้หยังอะ
นะ ถ้าขายแบบท้องตลาดเนี่ย ตกอยู่กิโล 5 บาท ถ้าเหมือนปอปีนี้ปอก็คงได้บ่ถึงแสน
บ่ถึงอะ
<laughs> ถ้าเทียบจะนั่นนะ ถ้าเทียบกับเกษตรกรรายอื่นที่เขาปลูกข้าวขายเนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ยคืองัวจะได้ดีกว่า
ดีกว่า ถ้ามีตี้เลี้ยงตี้ไว้นะตี้เลี้ยงนะ
ครับ
เลี้ยงงัวเนี่ยดีกว่า
แล้วเวลาหน้าฝนปอไปไว้ไหนนะครับ
หน้าฝนก็ไว้เข้าไปบ้าน ไปอยู่กับห้างตุ่งกันเนาะ
ก็มีตี้เลี้ยงเนาะ
ไปตวยอย่างชลประทาน
อ๋อ ไว้ตวยเหมืองชลประทาน ก็หื้อเดินตามเหมืองชลประทานใจ้ก่อครับ
ครับ
มีอาหารเสริมก่อปอ ปอจะเลี้ยง
มีแต่ซื้อเฟียงถึงผ่อนไว้
อ๋อ ซื้อเป็นก้อนเป็นหยังไว้นะครับ
ก้อนไว้
ปอบ่ได้อัดเองเหรอครับ
บ่ได้อัดเอง ซื้อเขา
เป็นเฟืองมาจากบ้านเฮาหรือเฟืองทางใต้
เฮาเนี่ย
บ่ได้เสริมอาหารอย่างอื่นเลย
บ่ได้เสริมทุกอย่าง
สุดยอด สุดยอด ก็ถือว่าบ่ได้ แทบจะบ่ได้ลงทุนหยังเลยเนาะ
ครับ บ่ได้ลงทุนหยังอะ
การเฟืองนี่ตกอยู่ประมาณกี่ก้อนครับต่อปีนี่
มันส่วนมากเนี่ย ถ้าบ่มีเป็นไปก๋านไปงานอย่างผมก็จะหื้อกิ๋นกั๋นนะ
100 ก้อนก็บ่ถึง
100 กว่าก้อนนะ ถือว่าเอาละหั่นนะ
ครับ
ซื้อไว้
นี่ป้อจะปล่อยกี่โมงครับนี่
เดี๋ยวก็ปล่อยนะผมว่านี่ก็ผมก็ปล่อยไปเลย
ป้อก็จะมา ปักลักไว้จะอี้ตลอดกวนเลยแมลงมา
ครับไว้เฉพาะในน้าเนี่ย
อ๋อก็คือมัดตัวที่แม่ลักๆไว้
แม่ที่มันนี่ก็มัด
บ้านเดี๋ยวมันจะ ตื่นโละเนาะ แม่ได้ตีบ่ให้บ่ยังก็อันปล่อย สุดยอดวันนี้ได้มาพูดคุยอดีตนายฮ้อยนะครับหันมาเลี้ยงวัวต้นน้ำ ขายลูก แบ่งขายทุกปีนะครับท่านผู้ชมปีหนึ่งก็ 3-4 ตัวแสนกว่ามั่งเกือบแสนมั่งครับ นี่เป็นอาชีพเสริมของท่านนะครับนอกจากท่านจะเป็นชาวนา ที่ปลูกนาให้กับศูนย์พัฒนาพันธุ์ข้าวแล้วก็มาเลี้ยงวัวนะครับวัวแต่ของท่านแต่ละตัวนี่หนังหนาสาใหญ่ท่านผู้ชม ดูแต่ละตัวอย่างคืออย่างทางเหนือเรียกอย่างคือนะครับ นี่ตัวนี้ก็140มีแน่ครับ140กว่านั่นนะครับ44 45นะ โอ้สุดยอดสุดยอดแล้วก็ในเขตพื้นที่ของป่อเนี่ยมันเป็นพื้นที่อัน เขาทำการเกษตรเนาะป่อเนาะ
ครับนี่ความจริงถ้า น้ำมันมีตลอดจีนะเขาก็ มันไม่ว่างอ่ะเนี่ยหมดนี่ก็เลยบอกให้ลูกบ่าวเนี่ยบ่ต้องย่าง
อ๋อนี่คือน้าของป่อเองเลย
ครับแล้วก็มันมีหลายที่ พุ่นทำ4-5 ไร่ ที่ตั้งติดแต่อันหนองห้านะ
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวจะไปพุ่นเนาะ
อ๋อเดี๋ยวป่อจะเอาไปออกไปทั้งปุ่นนี่นะครับ
ครับ ตรงบ้านก็มี2-3ที่ที่เนี่ย2 6 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่
เลี้ยงงัวมานี่ได้ขายงัวซื้อตีซื้อตามของก่อนนี่
อยู่ว่าบ่ซื้อก็ซื้อของปีบ่าว
อ๋อ
ไร่
ซื้อ
2 ไร่
ก็คืออันแต่ได้เงินได้ทองมากับงัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวทั้งนั้นเนาะ ไว้ส่งลูกส่งหลานใช้จ่ายในครอบครัว ส่งรถส่งลาแปลงบ้านแปลงเฮือนนี่แต่เนาะก็ขอบคุณมากนะครับได้มาพูดคุย สุดยอดเลยจาก ประสบการณ์จากนายห้อยเนาะเลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริมจากการทำนานี่ท่านผู้ชม
ดินวันนั้นไปได้
สุดยอดเลยครับโอ้แต่ละตัว
เจอ ได้
สูงใหญ่มากท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวนี้145ได้ท่านผู้ชม อย่างใหญ่ครับแต่ละตัว สูงใหญ่อย่างนั้นเลย สุดยอดสุดยอด ของท่านผสมเทียมแล้วได้ตัวเมียหมดเลยครับ วัวของท่านตื่นกลัวผมนะครับ เดี๋ยวผมอยู่ห่างๆดีกว่า เพราะว่าเขาตื่น กลัวผม นี่แม่นี้ที่ผสมกับพ่อคุมฝูงเนี่ยลูกของเขาเป็นตัวแดงเลยครับสวยเลย
อันนี้เหมือนกันนะ
ตัวนี้ก็เกิดจากผสมเทียมนะครับท่านผู้ชม นี่ ผสมเทียมสวยๆทั้งนั้นเลย แม่นู้นท่านปล่อยนะครับ ไม่ดื้อ ตัวไหนไม่ดื้อท่านก็ปล่อยออกมานะครับ นี่ วัวของท่านสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่มีเกษตรกรที่เลี้ยงอยู่ด้านข้างเนี่ยครับ ท่านมาพูดคุยกันครับ พบปะพูดคุยกันตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็มาเจอกันก็มาพูดคุยกัน นี่ครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายพ่อคุมฝูงอีกด้านให้ท่านชมดูนะครับ เขาตื่นกลัวผมครับ ผมก็ไม่อยากเข้าใกล้นะครับ วัวของท่านแต่ละตัวนี่สวยๆนะท่านผู้ชม เป็นลูกผสมบราห์มัน สูงใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ นี่แม่นี้อย่างใหญ่เลยครับ ก็เป็นบางตัวก็โบ๊ท บางตัวก็ไม่โบ๊ทท่านผู้ชม คือปากดำนะครับ แต่เครื่องไม่ดำ นี่พ่อคุมฝูงครับ พ่อคุมฝูง เป็นบราห์มันแดงโบ๊ทครับ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ